วันนี้มาตกเบ็ดหลานไปอยู่ ตกเบ็ดปลาตะเพียน เหยื่อลำหรืออะไรว่าสิมานบ้างครับ ว่ามันจะมานไหม ปลาตะเพียน ใส่ใส่เม็ดโฟมใหญ่ เม็ดน้อยปลาน้อยให้กิน เม็ดใหญ่ปลาน้อย ค่อยกิน บ่ได้ กินได้ตัวใหญ่ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว มืดตึ๊บเลย ฝนมาแล้ว วันนี้ ได้หลายโลอยู่ เงี้ยสิเบิดแล้ว อีก ประมาณ ชั่วโมงกว่าได้กลับบ้านแล้ว ได้ปลาจอกหนึ่งตัว ปลาเก้ง ปลาตะเพียน นี่เก็บ ครับแล้วกลับบ้านแล้ว เงี้ยมาหน่อยพด มาทุงเดียว ยอมตกก็เลยป่าปกินเยี่ยซ้ำ ได้ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ไปสั่งเบิ้งว่าจะได้กิโล ไปบ้านไปสั่งที่บ้าน ไปเบิ้งกันเลย ไปสั่งก่อนได้กิโล มาชักดู
บอกกิโลไหนนี่ กิกิโลสร้างนี่เหรอ
ใส่กิโลใส่
ไม่ได้สิตัวไหนอ่ะ
บ่เด้บ่เด้พุดกิโล
ไหน
เอาไปสั่ง
นี่ครับ
ได้กิโล
สองโลครึ่ง
สองโลครึ่ง
ใช่
วันซีโร่เป็นตัวนี้ ลงทุนห้าสิบบาท
โอ้ปลาอันจอก
ห้าสิบบาท
มันที่ย่อย
คลิปนี้ไปครับคลิปนายไทยไม่ดอกอย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลนะครับ ไปตกปลา